วิธี Convert เหรียญในแอปพลิเคชัน Binance ทำยังไง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network ช่องที่จะสอนและแบ่งปันความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเทรดและการลงทุนสำหรับมือใหม่สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ Convert เหรียญนะครับเป็นการแปลงเหรียญโดยที่เราไม่ต้องทำการเทรดนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมจะแปลงเหรียญนะครับที่ผมมีอย่างเช่น ผมมี BNB แล้วผมอยากจะเปลี่ยน BNB เนี่ยเป็น BTC นะครับทำได้ยังไงนะครับเราสามารถแปลงได้เลยนะครับ Convert ได้เลย วิธีการนะครับให้ทุกคนนะครับมาเข้าคำว่าตรงนี้ครับ more ตรงนี้กดคลิกเข้ามาปั๊บนะครับแล้วเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาหาคำว่า convert นะครับซึ่งจะอยู่ในเมนูฟังก์ชันของคำว่า trade ตรงนี้นะครับจะมีคำว่า convert ตรงนี้อยู่นะครับเรากดคลิกเข้าไปได้เลย ตรงนี้เนี่ยเราสามารถแปลงเหรียญได้เลยนะครับโดยการมาเลือกเหรียญตรงนี้ครับสมมุติว่าผมจะแปลงเหรียญนะครับจากที่ผมมีอยู่ตอนนี้ผมเลือกไปที่ BNB แล้วกันสมมุติผมจะแปลง BNB นะครับในจำนวนหนึ่งตอนนี้ BNB ที่ผมมีนะครับ available เนี่ยก็คืออยู่ที่ 13.69499643 BNB ผมจะใส่ไปสักประมาณ 0.1 BNB นะครับอันนี้สาธิตให้ทุกคนดูนะอย่างสมมุติว่าผมใส่ 0.1 BNB นะครับผมจะสามารถแปลงเป็นเหรียญ CHR ได้ 93.13614 อ่ะมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยแบบนี้เลยนะครับแต่ทีนี้ผมจะเปลี่ยน BNB นะครับเป็น Bitcoin นะครับเราก็มาเลือกนะครับโดยการ search ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมมันจะมีด้านบนนะครับ from จากเหรียญอะไรนะครับไป to เหรียญอะไรนะครับเราสามารถมา search หาตรงนี้ก็ได้เพื่อความรวดเร็วนะครับไปเลย Bitcoin BTC โอเคขึ้นมาละนะครับเราก็กดเข้าไปเลยครับ BTC ทีนี้เราก็มากดใส่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ 0.1 ที่ผมใส่มาเมื่อกี้นี้ เราก็มาดูนะครับถ้าผมแลกนะครับหรือว่าแปลงเหรียญระหว่าง BNB นะครับไป BTC ในจำนวน 0.1 BNB เนี่ยผมจะได้ BTC อยู่ที่ 0.007 BTC นั่นเองนะครับซึ่งเวลาตรงนี้เนี่ยไอ้ค่าตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับผมถ้าเราโอเคเสร็จปั๊บนะครับเนี่ยให้เราสังเกตตรงนี้นะครับด้านล่างเนี่ยมันจะมีวงกลมนะครับมันจะหมุนแล้วราคามันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับพอครบ1รอบนะครับเนี่ยตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนราคาตรงนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดเราได้ราคาที่ต้องการแล้วเราก็กดโอเคได้เลยนะครับพอเราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จปั๊บนะครับเราก็กด preview ตรงนี้ได้เลยนี่ครับเขาก็จะบอกมาแบบนี้นะครับก็เหมือนเป็นใบสลิปนะครับผม convert ตรงนี้นะครับมันจะมีเวลาจับด้วยนะครับก็คืออยู่ที่8วินาทีนะครับเราจะต้องกดภายใน8วินาทีเนาะเราถึงจะได้ราคานั้นๆนะครับถ้าเราตกลงแล้วนะครับโอเคนะครับเราก็กด convert ได้เลย เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ conversion successful เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปดูนะครับ history view history นะครับนี่เห็นไหมเขาก็จะบอกนะครับว่าการ convert ของเรานะครับ 0.1 BNB นะครับ from นะครับ BNB ไป to BTC นะครับ ตอนนี้ผมก็ convert มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการแปลงเหรียญนะครับหรือว่าการ convert เหรียญในแอปพลิเคชัน Binance นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครแอปพลิเคชัน Binance นะครับเพื่อนสามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับเพื่อนๆจะได้สิทธิพิเศษนะครับเป็นส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรด 20% ตลอดชีพด้วยนะครับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะก็จะขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ผมเต้น Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ